ฉันเป็นลูกชาวนาน่ะ ฉันเกิดมาต้องอยู่กับธรรมชาติและทุ่งนา นายดูตรงนั้นสิ มันเขียวมากเลยอะ ดูวิวสิ ลมพัดก็เย็นด้วยนะ มาดูนี่สิ มีปูด้วยนะ ปลาตัวเล็กๆ อะ และนี่อะก็คือชีวิตของฉัน ฉันเป็นเด็กบ้านนอกนะ